สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้เรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราถึงบ้านแล้วแล้วก็จะไปรำถวายเสียงปู่ไป
รำถวายปู่
ชุดแดง
แม่มาอ๋อ
ป้าแม่
ต้มน้ำบ่
จ้ะ
เดี๋ยวให้ยายใส่เสื้อผ้าก่อน นั่ง อีกหน่อยก็พร้อมแล้ว
พาแมงละครั้งพอดี
ใครอยู่หัวมันพัฒนากระเซอกระเซิง อีหยังก็
พาแมงละครั้งพอดี
แมงถ้าแมงละครั้งไปว่าหยัง
เพิ่นก็สิสันเขาอะ
โอ้บ่ทันได้ฉัน
เอาเพิ่นสิไปบิณฑบาตบ่นี่
บ่ฮู้หมายถึงอีหยังกี่6:30ลั่นละครั้งเพิ่นบ่ทันได้ฉันดอกแต่เช้าปานนี้ โอ้เพิ่นสิมาบิณฑบาต
โอ้ยเพิ่นสิมาบิณฑบาตปะนะ เฮาสิได้ทำบุญพร้อม
7 โมงกลับมา เดี๋ยวเฮากลับมาอาจจะได้
สิเอาไปน้ำก็บ่นี่ก็บ่ถอดเอาวางไว้นี่
สุดแดงแรงฤทธิ์ ขี้โพมันคืออ่องป่องใช่ไหม
43พุ่นแล้วแม่
เดี๋ยวมันหูจิบบ่ได้
มันขึ้น2 โล
43จุดเท่าไหร่ล่ะ 43.6พูดอ่ะ
จุดหก 2 โลเต็มเต็ม
<laughs> ข่อยว่าบ่ได้เกี่ยวกับบักทุเรียนแล้วล่ะ เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว
ขนมปังล้วนๆค่ะ
อีหลี ขนมปังอยู่ไส
นำ
เฮ็ดมื้อเช้าแบบ
มื้อคืนนี่เด้
อุ้ยหมอก็กินนึงสิมาอ้วนหยัง
แม่นี่กิน
โอ้นี่ล่ะผู้อ้วนนี่ๆผู้อ้วน
สองอัน ป้า
<laughs> เดี๋ยวรอยายก่อน
เครื่องเสียงเด้
หมานี่สุดแดงบัดนี้ย่างน้ำพร้อม
โอ้เคียงเสียง อยู่ในห้อง
เครื่องเสียงอ่อน
เอาแม่ถือกล้องไว้นะเอาแม่ถือกล้องไว้ แล้วยังไปเอาเดี๋ยวพ่อแบ่งน้ำเรื่อง
บ่เอาสิไปรำใส่หยัง
คือบ่อันนี้ในสายดีๆนั่น
เคียงเสียงมา
มันอันนี้เป็นกอมันสิหลุด
ใส่ยัง
กำลังสิไปรำถวายจ้า <laughs> โต้
เอาแม่ย่างไปก่อนสิ เอาคืนน้ำกันนี่ล่ะ
ขึ้นได้อยู่แม่
แม่สิอยากออกกำลังกายสิว่าอยู่ไกลเติบอยู่ คืนน้ำกันนี่ล่ะ แต่ว่ากินในรถนี่ปะตนว่า เน่าป่านนี้เลย เกี่ยงขี่ลูกขี่ใช้รถอีกนี่กระดาษเช็ดชู่บ่
อิหยัง ดาชิชูอยู่ กระเป๋าข่อย
แม่นมากเลย
เซิ้งอย่างเดียวพี่น้องเซิ้งอย่างเดียว
คือว่าสิเลิกตี 3
อันมันบ่แม่นตี 3อะที่แรกซ้อฮอดบอกว่าให้เลิกโมงหนึ่งลูกน้องก็เลยว่าโมงหนึ่งโอ้บ่ได้ดอกแดดมันแดดคัก
มีคนบ่ที่นี่
มันเล่นดึก
มีคนเบิ่งบ่
มีอยู่จ้ะ
หลายบ่
ก็สมควรอยู่จ้ะ
อืม
หันบ่แม่นว่าหลาย มันฝนตกเนาะมันฝนตกมาช่วงหนึ่ง
คนย่านฝน
สวัสดีค่ะ
คนลุงมาเรียนของเขา คือยี่พ่อของ ลุงก่อน
คือเนาะ
เอาเลย
คือฮอด
พ่อแล้วห่างเตี่ยกับพ่อลุง
ออกกำลังกาย
แม่นอันนี้อ้ายนะ
อ้ายเอาอ้าย
อ้ายเฮือนนี่เฮือนเราอันที่ว่าเจ้าของห้องอยู่กรุงเทพน่ะนี่เฮือน
คือจั่งอั่น
นี่นะลูกพ่อลุง
เรายังอั่น
แต่ก่อนเนาะ ไม่ว่าแต่ก่อนเตี้ย
เตี่ยวกับ
คือจั่งอั่นพ่อ
หน้าตาก็คือกันคล้ายๆกัน
คือจั่งพ่อเลาบ่อั่นตายจักเที่ยเนี่ย คือจั่งเลาอยู่นาอยู่เรื่อย
เราอยู่หน้า
เอาฮอดเหรอ
นี่ประมาณ เลี้ยวขัวไปด้วย
เก็บดอก
ลงมายี่สาย
นี่
นี่ไงนี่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 
โอ้นี่เอ้า
ลงไปเอา
หมาสิบ่กัดแม่บ่
ฮะ
ว่าให้ข่อยลงบ่เอาเจ้าคู่ เอาเจ้าคู่
หาผู้
หาคู่คือ10 ดอก
เออ หมายคือเนาะเคียงเสียงนั่น
มันมาก็เอิ้นมันจะสวัสดี
มาให้บ่แม่
แม่นอยู่ อันหมาพวกนะอันเขาเจ้าปล่อยเร็วๆดิหมาสิมาก่อน แต่กี้ดอนต้นนี้โอ้โหมีแต่ป่าไผ่ อัน กอไผ่นี่บ่ได้ไปหาไกลดอกผู้ใดอยากเข้าหานี่เข้าหานี่
บัดนี้มันหก
แต่กี้มันมีหลายกว่านี้กอไผ่นั่น
อันนี้เจ้าของ
บ่แล้วบ่มีดอกกระปูนั่นแหล้วเป็นเจ้าของ สมัยแต่กี้มันเป็นแม่ลูกอ่อนพวกพี่ปูนี่ล่ะแม่เขามาหาหน่อไม้ ย่างกาย
นั่นมันแกล้งหางงองแงงงองแงงอยู่
มาแม่
มันแกล้งหาง
เอาว่าโดนแท้
ขี้เหล็กแต่เสียบ
แม่นบ่ได้
แต่ว่ามันถือฝนนี่ก็ได้ขี้
คือฝนบ่แซ่บดอกเพิ่นว่า
สิส่ง เก็บทอง มาถ้าแม่แล้วล่ะบ่
เอาดอกไม้10คู่นี้จะมาโดน
แม่ยังไปหักเอาเด้อ เดี๋ยวถือเอาก็ได้ มันเปื้อน แม่หักเอาเด้อ มันบ่ได้นับด้วยนี่
เขาเพิ่นคืออยู่กระท่อมดีแท้ แม่ประจำจัง เฮามาคนละทางมันมานี่
มันก็อ้อมบ้านเฮา อ้อม อ้อม
ที่จริงเฮาสิมาเขตนี้แม่นบ่
เออ เขตนี้ก็ได้
ว่าอยู่ว่าจำบ่ผิด นี่ถึงแล้ว
วันนี้เรามา แม่ วันนี้ทำไมให้เนี่ย
มารำถวายปู่ถวายเสียงจ้า เจ้าปู่หมื่น เจ้าพ่อเชียงงาม
ก็จะมาตรีมแดง เพราะว่า
อันนี้ เจ้าปู่ เจ้าปู่หมื่น ถึงแล้วค่ะ
ได้เอาเกิบมาบ่เนี่ย ปิดประตูให้ ป๊าด ขี้หมากองนั่นไหม
ไหน
ขี้หมากองนั่นคือเป็นตาแซ่บจัง
โอ้ย
เป็นตาเข้มดีเว้ย โอ้ย อิหยังวะ นี่พี่น้อง เป็น
เอาไปแกงบ่
หอยาปู่ที่บ้านปุ้ย
ได้
เคารพนับถือ
โอ้ย
แล้วก็
จะมีงู
เวลาบนบานศาลกล่าวอะไรก็ได้ ยังมักยังหมาย นี่เด้เคียงเสียงข่อย เดี๋ยวสิไปวางให้
แค่สองตอนแล้วเด้อ
อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ต่อคลิปหน้านะครับ
ลอง